สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนนะครับผมฮะวันนี้นะครับผมฮะทางเราได้จัดดีเจนะครับผมฮะเดี๋ยวเราก็เปิดเพลงฟังกันเลยนะครับ อ้าวเฮ้ยอย่านั่งนิ่งอย่านั่งนิ่งเว้ยโยกหัวหน่อยโยกหัวหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ย ถ้าใครลุกเต้นถ้าใครลุกเต้นเดี๋ยวเย็นทำไฟให้เย็นทำไฟให้เว้ยเฮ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 ้ย
เอากล้องลงมา
อ้าวปดาอยู่นั่นเหรอมองไม่เห็นโอ้โหนอนกลืนเลย
เลื่อนลงมาจะไม่เห็นในวาเลย
อย่าหยุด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 เดี๋ยวทำไฟให้ทำไฟให้อย่าหยุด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 นอนนอนลงไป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  นอนลงไปนอนลงไป เด้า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 โอ้ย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 ท่านี่โอ้ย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 โดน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  เฮ้ยเฮ้ยมือมือมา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  มือมามือมาไอ้โกะมึงตายไปแล้วไอ้โกะตายไปแล้วไอ้โกะตายไปแล้ว เฮ้ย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 
ไอ้วาเดี๋ยวได้มารับตังค์เลย
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวเย็นไปทำไฟให้เว้ยเอาหน่อยหน่อยเอาเตยยอมเตยเตยมาเตยเตยมา ไอ้เตยได้ยินมะเนี่ยมา เออเออ โอเคโอเคโอเค
เย็นนี้เจอกัน
เดี๋ยวนี้เจอกันเดี๋ยวไปดูพ่อนะเฮ้ยเอาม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 าเฮ้ยแม่เว้ยท่ามันได้เว้ย ท่าเรียกแขก โอ้โห พ่อพ่อพ่อยอมพ่อยอมพ่อลุก พ่อลุกเลย โอ้ยเหนื่อยพ่อพ่อพ่อยอมป่ะพ่อยอมยอม
เดี๋ยวเย็นนี้ไปรับรางวัลเลย
เดี๋ยวเย็นนี้ไปแจกรางวัล เออดีไม่เอาด้วยเออไม่ไปแล้ว นะว่าถ้าอยากให้ทำไฟถอดกางเกงให้ดูก่อน <laughs> พ่อพ่อพ่อยอมพ่อยอมพ่อลุก พ่อลุกเลย <laughs> โอ้ยเหนื่อยพ่อพ่อพ่อยอมป่ะพ่อยอมยอม
เดี๋ยวเย็นนี้ไปรับรางวัลเลย